ปริมาณนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นบนเกาะยาวน้อยกำลังเป็นปัญหาใหญ่เมื่อมีขยะจำนวนมากขึ้นมาบนเกาะแต่วันนี้เกาะยาวน้อยได้จัดการกับปัญหาขยะโดยการใช้เทคโนโลยีใหม่แทนการเผาค่ะ ขยะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับชาวเกาะยาวน้อยจังหวัดพังงาเพราะนอกจากจะต้องบริหารจัดการขยะชุมชนเกาะกลางทะเลกว่า หนึ่งพันหกร้อย ครัวเรือนแล้วเกาะแห่งนี้ยังได้เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวปีละกว่า หนึ่งหมื่น คนทำให้มีขยะสะสมมากถึงวันละ สามถึงห้า ตันและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทำให้การเผาเพื่อกำจัดขยะอาจไม่ใช่คำตอบ
ไม่ว่า คนในประเทศเราหรือว่าต่างประเทศเขาก็รู้จักกันเยอะ นะครับ
มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะไหมคะ
เยอะครับ ปี ปีหนึ่งประมาณก็ เป็นหมื่นสองสามหมื่นคนก็เยอะ ขยะถ้าพูดว่าเยอะไหมครับมันก็เยอะครับตอนนี้นี่ตกประมาณ สองถึงสาม ตัน แต่อนาคตผมคิดว่าน่าจะเยอะกว่านี้เพราะว่ารีสอร์ทที่เขากำลังที่จะก่อสร้างตอนนี้นี่ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ขยะที่ถูกทิ้งตามบ้านเรือนและรีสอร์ทส่วนใหญ่เป็นขยะเปียกที่มีความชื้นสูง การเผานอกจากจะใช้พลังงานเชื้อเพลิงในปริมาณมากแล้วยังส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากควันและกลิ่นที่ฟุ้งกระจายไปยังพื้นที่โดยรอบปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้คนเกาะยาวหันมามองหาวิธีการใหม่เพื่อจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยสร้างเครื่องกำจัดขยะแบบครบวงจรที่ปรับสภาพขยะด้วยวิธีการคัดแยกทางกลและการหมักทางชีวภาพเพื่อแปรสภาพขยะให้เป็นปุ๋ยและเชื้อเพลิงได้อย่างน่าสนใจ
เรามีขยะอินทรีย์มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเทคโนโลยีที่เหมาะสมนะครับในการที่จะนำขยะของบ้านเราเนี่ยเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยผมคิดว่าหรือการกำจัดก็ดีให้ยังมีประสิทธิภาพเนี่ยผมคิดว่าเราเลือกทางทางกระบวนการทางชีวภาพเนี่ยน่าจะเหมาะสมกับประเทศไทยมากกว่านะครับโดยเทคโนโลยีที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับก็เป็นเทคโนโลยีทางทางกลและชีวภาพ โดยอาศัยหลักการการหมักเนี่ยแหละครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยสภาพแวดล้อมค่อนข้างเหมาะสมมีความชื้นนะครับมีอุณหภูมิเหมาะสมต่างประเทศเนี่ยอุณหภูมิเขาต่ำก็ไม่เหมาะที่จะจะใช้กระบวนการทางชีวภาพ
แม้จะต้องใช้เงินลงทุนก่อสร้างถึงเครื่องละ แปดล้านห้าแสนบาทแต่ก็นับว่าคุ้มค่าหากจัดการกับปัญหาได้จริงโดยโครงการนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะยาวได้รับเงินสนับสนุนจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เจ็ดล้านบาทเพื่อเป็นต้นแบบในการจัดการขยะชุมชนโดยใช้เทคโนโลยีของคนไทยซึ่งพร้อมขยายผลไปยังพื้นที่อื่นที่กำลังประสบปัญหาในลักษณะเดียวกัน จากกฤษกุหลาบคีรีถ่ายภาพจุฑารัตน์ทิพย์นำพาเนชั่นทีวีรายงาน